เปียกด้วย
เย็นค่ะ
ได้ลงไหมครับ
ลงค่ะ
วันนี้ปลูกไปกี่ต้นครับ อ้าวสวย
เราลองเสียงไปเรื่อยๆแป๊บนึง
ลองเสียงไปเรื่อย
บีขอโทษบีขอโทษ
ทำไมตัวนี้มันเลิศเลยนะ แป๊บนึงนะคะ
ลองใหม่
นะลองเสียงอีกทีค่ะพี่ออย
ๆลองเสียงอีกทีครับลองเสียง
ออกปะ
ลองเสียงไปเรื่อย
โอไหม
ค่ะจะถ่ายเลยค่ะ
โอนะ
ถ่ายคลิปค่ะ
โอเคพี่ออยเอาใหม่เลยเมื่อกี้
ลงเว็บอะถ่ายได้ปะ
บรรยากาศเป็นอะไรยังไงบ้างคะพี่วันนี้
ครับวันนี้ครับเราก็มาปลูกป่าชายเลนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ไม่เข้าอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เยี่ยมมาก
ทำไมเมื่อกี้ยังเข้าเลยไม่ได้หรอ จับไม่ได้นี่เลยจับอย่างนี้เลย
แบบนี้เลย
แล้วก็หนีบไว้นะไม่ใช่ละ
อย่างเงี้ย
ไม่เอาไปพี่ออย
อย่างเงี้ย
ผิด
5 4 3
พี่ออยมันก็เยอะไป จับตรงหลัง
นี่แหละดูตลกดี
บ้า
เดี๋ยวต้องจับงี้เพราะไม่ดังครับ
น่าเกลียด
ไม่ได้
จับดีๆจับตรงนั้น
โอเค สักครู่นะ คนสุดท้ายนะที่มีปัญหาแหละไม่ใช่
นี่แหละปีทดกองแล้ว
เอาปะ รออีกทีค่ะ
1 2
ลองเสียงครับ1 2
โอเค
โอเคนะ
5 4 3
อ่ะ
มาฉอกหัว
อ่ะ
ครับวันนี้นะครับก็มาปลูกป่าชายเลนกันนะครับ มีน้องๆนะครับมาเต็มเลยนะครับแล้วก็
เป็นไงบ้าง
วันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
เป็นไงบ้างคะได้มาปลูกป่าวันนี้แบบยากลำบากขนาดไหน
ยากมากโคลนดูดมากพี่ออยแกล้งด้วย
พี่ออยแก้ยังไง
เอาขาสกัด
พี่ออยคะได้ข่าวว่าน้องๆกลุ่มนี้เป็นแฟนคลับพี่ออยด้วย
ครับ
เป็นไงคะเราได้ไปเกณฑ์น้องมาหรือเปล่า
นัดมากันโดยไม่ได้นัดหมายครับ
เอ๊ะยังไง
มารวมกันที่ใต้ต้นไม้ แล้วก็ตัดสรุไม่ใช่ครับ
ก็คือพี่ออยก็ไม่รู้มาก่อนว่าน้องมาร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วยใช่ไหม
ก็บอกไปครับเพราะว่าแฟนคลับเราช่วยเหลือตัวเองครับ ยืนด้วยลำแข้งตัวเองทุกคนครับแข็งแรงครับทนทาน
งั้นพี่ออยลองถามน้องหน่อยว่าคำขวัญที่น้องส่งมาน่ะคืออะไรพี่ออยทวนคำถามหน่อยค่ะ
แล้วคำขวัญที่ส่งมาคืออะไรครับทราบไหมครับ
มันยาวมาก
จำได้เปล่า ใครจำได้
จำได้อย่างลูกสาวค่ะเนี่ยหมวกแดงค่ะ
ใครจำได้
ป่าชายเลนมีคุณอันนั้นมีโทษมหันต์เมื่อท่านทำลายค่ะ
นี่เป็นไงแต่งเองปะคะ แต่งเองปะ
แต่งเอง
พี่ออยล่ะคะให้แต่งสดได้ไหม ไม่ใช่ละ
พูดอย่างเพี้ยนเลย
เป็นไงบ้างน้องๆแฟนคลับมาดูแบบว่าตามเราขนาดนี้รู้สึกไงบ้างคะพี่ออย
ก็ดีครับมาแล้ววันนี้ก็มีประโยชน์ด้วยครับ
ค่ะงั้นฝาก
มีประโยชน์ได้ช่วยปลูกป่า ทุกทีก็มีประโยชน์
แต่เห็นพี่ออยจะปีกวิเวกบอกว่าทุ่มเทกับการปลูกป่าชายเลนมากวันนี้
ใช่ครับวันนี้เรามาปลูกป่าครับเราควรที่จะทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดครับ
ก็เลยใครทำอะไรไม่สนใจเราขอปลูกไว้ก่อน
เราไม่สร้างภาพครับเราไม่สร้างภาพ
ต้นครับ
แล้วก็
เราไม่สร้างภาพ
งานหลักคือปลูกงานรองนี่คือแกล้งชาวบ้านเขาใช่ไหม
ก็ปลูกเสร็จแล้วเราค่อยมาแกล้งชาวบ้านต่อ
ค่ะแกล้งอะไรโดนพี่ออยแกล้งอะไรเมื่อกี้ สกัดขา ทั้งทั้งที่เดินยากอยู่แล้วใช่ป่ะ อ่ะสุดท้ายบอยฝากถึงป่าชายเลนหน่อยละกันค่ะว่าให้เราช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะพี่
ครับผมป่าชายเลนนะครับก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ก็ทำให้ระบบหมุนเวียนของสภาพอากาศนี่ดีขึ้นนะครับทำให้ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ฝนก็ตก
ตาม
ถูกต้องตามฤดูกาลครับเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆนะครับชาวหวย
ก็ช่วยกันปลูกป่า
ช่วยๆกันปลูกป่า โลกเราจะได้
โอเคเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ออยรีบไปอ่านรายการ
จ้า